วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐีต้นเดือนเนาะ เศรษฐีต้นเดือนเป็นยังไงนะครับ ก็คือรับเงินเดือนมา ช่วงต้นเดือนก็กินเต็มที่ เสพสุขให้เต็มที่นะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะ สำหรับใครที่เห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เรามีปัญหาได้ในอนาคต ไม่ต้องอนาคตหรอก ก็เศรษฐีต้นเดือนพอกลางเดือนเงินก็หมดใช่ไหมครับ เราก็ต้องกินของถูกนะฮะ เพื่อรักษาชีวิต จนถึงสิ้นเดือนเพื่อรับเงินก้อนใหม่ หลายคนอาจจะยังเฉยอยู่นะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็เห็นว่าเออ นี่มันเป็น มันเป็นประเด็นสำคัญอันนึงเหมือนกันที่การที่จะเลี้ยงดู ตัวเราเองเนี่ย ให้มัน ถึงสิ้นเดือนได้เนี่ย มันต้องยังไงเนาะ บางคนก็อาจจะมีบัตรเครดิตเยอะอย่างเงี้ย ใช้เงินในอนาคตมา สุดท้ายก็ต้องใช้คืนอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเรามี แต่ถ้าเราใช้เงินเดือนที่เราได้รับมาเนี่ย จนถึงสิ้นเดือนได้ แล้วยังมีเงินเก็บด้วยเนี่ย ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ เป็นคนที่ บริหารจัดการกระแสเงินสดตัวเองได้ดีมาก แล้วคนกลุ่มประเภทเนี้ย ทำธุรกิจจะดีนะครับ ดียังไง เพราะรู้ เพราะรู้ว่ารายได้เรามีเท่าไหร่ เราเก็บก่อนใช้ <laughs> ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ อันนี้ ก็ลองมาพิจารณาดูดีๆนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สำหรับคนที่เห็นปัญหาเศรษฐีต้นเดือนเนี่ยเป็นปัญหาของชีวิตจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนก็มีภาระเยอะ บางคนก็มีลูก บางคนก็จะมี รายจ่ายอะไรต่างๆเข้ามาที่มันไม่จำเป็นนะครับ วันนี้เราก็มามองนะว่า ในชีวิตเราอ่ะ ถ้ารถจำเป็นก็จำเป็น แต่ถ้ารถที่เราซื้อมามันไม่จำเป็น เราใช้วิธีการอย่างอื่นได้ มันก็จะทำให้เราลดรายจ่ายตรงนั้นออกมา ไม่ ไม่มีอะไรเสียดายครับ เราจงเสียดายชีวิตเรามากกว่า ฮะ ถ้ารถไม่จำเป็นหรือไปกับคนอื่นได้นะครับ ก็ไปกับคนอื่น แต่ถ้าเรามีความส่วนตัวโลกส่วนตัวสูง ก็อาจจะใช้วิธีการอื่นที่เราลองมองดูนะครับว่าวิธีการไหนที่จะทำให้ เราสบายใจที่สุด แล้วไม่กระทบคนอื่น คือทำด้วยตนเอง ไม่ต้องไปหวังพึ่งใครนะครับ แล้วก็มาดูว่า รายจ่ายของเราอ่ะ กางออกมาเลยครับ อะไรที่เป็นรายจ่ายของเราอ่ะ ลองนึกออกมา ถ้าเดือนนี้นึกไม่ได้ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ย เรากินอะไรไปมั่ง แล้วก็จดๆเอา เพื่อที่จะ ดูว่ารายจ่ายของเราในแต่ละเดือนในแต่ละวันมันมีอะไรมั่ง แล้วไหนที่มันจำเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็น เราก็ก็ลองก็ลองดู อย่างเช่นบางทีค่าโทรศัพท์ที่มากเกินอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีการไปไปต่อรองกับเจ้าของเครือข่ายก็ได้ว่าขอลด ขอลดราคา มาหน่อยอะไรเงี้ย ลองลองทำดูนะ ผมผมก็ทำเหมือนกัน คือมันมันสามารถลดค่าใช้จ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย แทนแต่ว่าเรายังได้ความเร็วเท่าเดิมนะ ค่าโทรศัพท์เท่าเดิมอะไรเงี้ย ลองลองได้ครับ ลองแล้วมันมันเป็นไปเป็นเป็นไปได้ด้วย ก็บอกไปบอกว่า เออ พอดีผม จะเปลี่ยนค่ายมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีส่วนลดให้เพราะยังไงเขาก็ต้องรักษาลูกค้านะครับ ในส่วนของรถไปแล้วเนาะโทรศัพท์มือถือไปแล้วเนาะ แล้วก็ถ้ามือถือเรายังใช้ได้อยู่ก็พยายามใช้ให้ได้มากที่สุดนะใช้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเพิ่มรายจ่ายจากส่วนอื่นเนาะ แล้วก็มีรายจ่ายอะไรที่มันยังไม่จำเป็นอีกเราก็ไล่ออกมาเราก็ดูว่าอันไหนจำเป็นอันไหนแค่อยากมีเฉยๆอะไรเงี้ย รองเท้าอย่างเงี้ยอยากมีเฉยๆมีไปสิบคู่แล้ว เสื้อผ้าเนี่ยมีเป็นสิบชุดอะไรเงี้ย เครื่องสำอางเครื่องอะไรพวกนี้เราก็ลองดูเนาะถ้ามันถ้ามันจำเป็นก็จำเป็นนะครับ ต้องดูว่ามันมันจำเป็นจริงๆเราถึง เราถึงจะต้องซื้อออกมา อย่างเช่น เราอาชีพเสริมเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าเครื่องสำอางไม่จำเป็นนี่มันไม่ใช่นะครับมันก็เป็นของที่จำเป็นเพื่อทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมา พอเราดูแล้วว่า รายการที่เราไล่เขียนออกมาหมดทั้งหมดเนี่ย มันคือรายจ่ายที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ทุกเดือน เราก็มาไล่ใส่ จำเป็นหรือว่า ไม่จำเป็นจำเป็นหรือไม่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราคัดออกมาแล้วทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าในแต่ละเดือนของเราอ่ะพอมีเรามีรายได้มาปุ๊บรายจ่ายไหนที่มัน มันจำเป็นอันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ค่อยตัดออกค่อยๆปรับปรุงไปครับ ไม่ยากเลยขอแค่เริ่มต้นเพียงหนึ่งครั้งที่เหลือจะง่ายไปทั้งหมดเหมือนเหมือนในทฤษฎีบอกว่าถ้าเราทำเราเราเราปกติเราเป็นคนตื่นสายใช่ไหมฮะเราลองเราลองตื่นเช้ายี่สิบเอ็ดวันเนี้ยในร่างกายมันจะตื่นให้เลย ตีห้าก็ตีห้าอย่างเงี้ยลองลองตั้งนาฬิกาปลุกประมาณ ผมว่าไม่น่าถึงยี่สิบวันน่ะ ร่างกายเราจะตื่นก่อนเวลาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยลองดูก็ได้ครับ ทีนี้ พอเราพอเรารู้แล้วว่าอันไหนที่มัน จำเป็นกับไม่จำเป็นแล้วเนาะ เราเห็นแล้วแล้วว่ารายได้เรามีอยู่เท่านี้รายจ่ายเรามีที่จำเป็นจริงมันอยู่เท่านี้สุดท้ายเราไปหารายได้เสริม มีเยอะแยะครับขับขับ Grab ขับ Shopee Shop อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ขับรถที่ว่ามันมีรายรายรับให้เราอะไรเงี้ยเราไปขับรถ Grab ไปส่งอาหาร ทำอาหารขาย ขายออนไลน์รับเสื้อผ้ามาขายหรืออะไรก็ต่างๆที่มันเป็นเกี่ยวกับรายได้เสริมเนี่ย มันก็ทำให้เรามีรายได้ที่มันเสริมขึ้นมาบางทีนะครับผมเห็นเพื่อนผมบางคนน่ะ ทำรายได้เสริมพวกเนี้ยจนจนกลายเป็นรายได้หลักแล้วงานหลักก็กลายเป็นหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็คืองานเสริมตัวเนี้ยมันสามารถทำให้เรานำมาขายช่วงที่เราเราเลิกงานได้แล้วเผลอรายได้ตรงเนี้ยมันสูงขึ้นด้วยมันอยู่ที่ว่าความขยันและมุ่งมั่นที่ที่เรามีให้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมากเราก็จะมีโอกาสที่จะเจอ เจอ สิ่งดีๆนะครับ สิ่งดีๆหมายความว่าอะไรลูกค้าเข้ามามากอะไรเงี้ยมีออเดอร์เข้ามามาก เราก็ต้องเหนื่อยแต่ผมว่าเหนื่อยเหนื่อยและได้เงินเหนื่อยไปเถอะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเอาล่ะสรุปสั้นๆก็คือ เมื่อคุณมีรายได้ขึ้นมาเนี่ย คุณคุณก็พยายามแสวงหารายจ่ายให้ได้มากที่สุดว่ามันมีอะไรมั่งแต่คุณก็คัดเลือกออกมาไหนจำเป็นไหนไม่จำเป็นพอเรารู้แล้วว่าไอ้ที่ไม่จำเป็นเนี่ยเดือนหน้าเราก็ตัดออกหรือเราไปทำกระบวนการก็ได้ให้มันสลายไปหรือให้มันลดลงเนาะแล้วก็พยายามหารายได้เสริมขึ้นมานะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่อง เศรษฐีต้นเดือนประมาณนี้เนาะ สั้นๆเร็วๆง่ายๆ